สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sj Cactus Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาให้ดูวิธีการกราฟแผงคอม้านะคะ ด้วยตอเฟโลค่ะ แผงคอม้าก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ส่วนตอเฟโลนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตอเฟโลจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าวิธีการกราฟจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันค่ะ
ครับวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการกราฟตัวแผงคอม้าด้วยตอพวกเฟโลเมโลพวกนี้นะครับ ก็คือ แผงคอม้าเนี่ยมันไม่ค่อยจะออกหน่อใช่ไหมครับ ถ้าเราอยากบังคับให้เขาออกหน่อเนี่ย เราก็ต้องปาดเขามากราฟตุ่มหนามนะครับ วิธีก็คือเราเริ่มจากการ ปาดครึ่งเข้ามาจากต้นเดิมก่อนก็คือปาดครึ่งหนึ่งมาใช่ไหมครับ แล้วก็หั่นครึ่งอีกทีหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็มาหั่นให้เป็นเสี้ยว เราจะเอาสักเราก็ลองดูว่าเราจะเอาสักกี่กีบนะครับ ผมจะเอาทีละสองกีบสองกีบไปนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเรา เตรียมตัวแผงคอไม้เรียบร้อยแล้วเราก็มาเตรียมตอนะครับ ตอก็เป็นตอเฟโรเล็บเหี่ยวนะครับ วิธีก็คือเราก็ต้องปาดหนามออกครับ เราจะได้ปาดหัวเขาง่ายๆ ตอพวกนี้เราจะปาดค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าตอมันค่อนข้างกว้างนะครับ ถ้ามีดคมๆก็จะดีมาก แต่ว่าผมมีแต่มีดเล็ก ก็เอาแบบพอใช้ได้ไปนะครับ เริ่มจาก เอาหนาม ในส่วนที่เราจะปาดนะครับ ตัดออกเราจะได้ ปาดง่ายๆนะครับ โอเคแล้วเราก็ปาดเหมือนเราจะกราฟทั่วไปนะครับ ประมาณหนึ่งในสามนะครับ ค่อนข้างจะแข็งนิดนึงนะครับ ให้เราปาดไปก่อนสักรอบนึงนะครับ แล้วก็ค่อยมาเก็บอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่เอาหนามออกมันจะติดติดหนามอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาปาดให้เรียบอีกรอบนึงครับ เบี้ยวมาก ข้อดีของการกราฟแบบนี้ก็คือมันจะบังคับให้เขาออกหน่อนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ คือถ้าเราเอาหนามของเฟโรออกให้หมดได้ก็ดีนะ เพราะว่าเราปาดยอดเขาไปแล้ว เขาก็จะพยายามจะเอาชีวิตรอดด้วยการแตกหน่อเหมือนกันนะครับ ก็ว่างๆก็ค่อยๆปาดมันทิ้งก็ได้นะครับ หรือว่าจะปล่อยไว้อย่างนี้ก็ได้ เผื่อได้หน่อเฟโรมาเด็ดชำได้นะครับ มันก็ยังเอียงอยู่นิดหน่อยแต่ผมว่าน่าจะโอเคแล้วล่ะ เสร็จแล้วเราก็มาแบ่งนะครับ อย่างที่เราบอกว่าเราก็เล็งว่าเราจะแบ่งทีละกี่ภูนะครับ ผมเอาประมาณสองภูแล้วกันนะครับ ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ เราก็เล็งว่าเราจะวางประมาณนี้ แต่ว่าเราจะอยากวางให้แนวนี้นะครับ เพื่อเราจะได้รัดง่าย แล้วก็มาเฉือนเขาหน่อยให้ให้หน้าหน้าตัดเขาง่ายต่อการวางนะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็เวลาวางก็เหมือนเดิมนะครับ ท่อน้ำเลี้ยงของเฟโรก็อยู่ตรงกลางเหมือนกันนะครับ ให้เราวางทับท่อน้ำเลี้ยงเข้าไปเสร็จแล้วก็เอาเทปรัดนะครับ ท่อน้ำเลี้ยงมันเล็กนะหลังจากนั้นให้เราเอายางรัดอีกรอบนะครับ เนื่องจากตอพวกนี้เวลาเราปาดไปแล้วเนี่ยเนื้อเขาจะยุบนะครับ ถ้าเราไม่ใช้ยางเนี่ยบางทีมันจะหลุดนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็มาลุ้นกันว่าจะติดไหม ถ้าติดเราจะเมื่อไหร่จะได้หน่อนะครับ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการกราฟแผงคอม้านะคะ ด้วยตอเฟโลค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสงสัยในตรงไหนนะคะ จุดไหนนะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามาถามได้ค่ะ หรือว่าถ้าใครนะคะอยากให้ Sj Cactus Channel ของเรานะคะทำคลิปวิดีโออะไรออกมานะคะ ก็คอมเมนต์แจ้งกันเข้ามาได้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ